สวัสดีครับพบกับผม Beer Camping Tent นะครับ วันนี้จะมารีวิว ระบบแบตเตอรี่ในรถ camp car นะครับตัวนี้เป็นรถกระบะตอนเดียวของ Mitsubishi แล้วก็ วางตู้ นะครับที่เป็นเต็นท์หลังเต็นท์ข้างบนเป็น pop-up เปิดขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็จะมีแอร์นะฮะ เก้าพัน บี ที ยู ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วก็มีข้างบนมีโซลาร์เซลล์หนึ่งแผง แล้วก็วางแบตเตอรี่ขนาด สามร้อย แอมป์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าไป อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแบตเตอรี่ไปดูโซลาร์เซลล์กันก่อน เนี่ยครับวางแผงโซลาร์เซลล์ข้างบน ตัวนี้น่าจะสี่ร้อยกว่าสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับไปดูข้างในกันครับ อ่าเข้ามาข้างในอันนี้ก็จะเป็นระบบที่ ผมวางไว้ก็จะมี solar charger มีมอนิเตอร์มีชาร์จไฟบ้านนะครับแล้วก็ มี step up อ่า step down ลงมาเป็น สิบสอง โวลต์เนื่องจากระบบมันเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ นี่ครับตรงนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ สามร้อย แอมป์ ยี่สิบสี่ โวลต์อ่ะ นี่ครับ อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ วันนี้เราเปิดแอร์ทดสอบอยู่เนี่ยเรา ใช้ไฟอยู่ สี่จุดเก้า แอมป์เนื่องจากว่าตอนนี้ solar charger มันทำงานอยู่ เห็นไหม เราได้ไฟจากแผง เจ็ดจุดหก แอมป์นะครับเข้า เอ็ม พี พี ที ได้เป็น เก้าจุดห้า แอมป์ นะ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่ เก้าจุดห้า แอมป์เห็นไหมโชว์อยู่ นะครับ เปิดแอร์ไปด้วยก็เท่ากับมันกินอยู่ที่ สี่ แอมป์นิดๆแล้วก็มีตู้เย็น มีตู้เย็นอีกลูกหนึ่งต่ออยู่นะครับ นี่ครับ สองร้อยแปดสิบแปด แอมป์ กินอยู่ลบ สี่จุดเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามารถใช้ได้ห้าสิบเก้า หกสิบชั่วโมงอ่ะ ต่อเนื่องนะครับหกสิบชั่วโมงต่อเนื่องก็คือเปิดแอร์แบบนี้นะครับ เห็นไหม ถ้ามีแดดถ้ามีแดดอย่างนี้ก็จะใช้ได้ประมาณหกสิบชั่วโมงต่อเนื่อง มอนิเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างแม่นมากๆนะครับบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นตัว charger สามร้อยแอมป์นะครับห้า charger แบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ นี่ไม่ได้เสียบไม่ได้เสียบไว้ก็ไม่โชว์นะครับ อันนี้ step step down นี่ปลั๊ก จุดบุหรี่ ยู เอส บี ใช้งาน เดี๋ยวมาดูแอร์กัน ตัวนี้เป็นแอร์ แบบแยกคอยเย็นกับคอยร้อนนะครับ แอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ อันนี้ผมเปิด เปิด eco ไว้นะครับ เปิด eco ไว้แล้วก็ปรับพัดลมให้มันแรงๆสักนิดมันก็เลยดังๆนะ เดี๋ยวผมลดพัดลมก่อน อ่า ลดพัดลมมาเป็น สองพอ นะครับ เอ่อ ลดพัดลมมาสองเสียงก็จะเบา ก็ความเย็นก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ จะไม่ค่อยไม่ค่อยเย็นมากสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคใช้ได้นะครับ ถ้าจะเทียบกับแอร์ที่เป็น overhead overhead จะเย็นกว่า นะฮะ ความเย็น overhead เย็นกว่า แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาเปิด อันนี้เป็นโหมด Eco นะ เดี๋ยวผมลองเปิดเป็น โหมดที่ไม่ใช่โหมด Eco มันจะดังมาก โหมด Power เนี่ยนะ อันนี้ผมกดเป็น Eco ไว้ อันเดี๋ยวลองปุ๊บ ดังเหมือนเครื่องบินจะขึ้นเลย ดังมากฝั่งนู้นคอยร้อน อ่า ลองเต็ม speed power เต็มกำลัง อ่า เต็มกำลัง อันนี้ทำงานเต็มระบบ เต็มกำลัง สังเกตเสียงจะดังมาก แล้วก็ลมจะแรงมาก อย่างดังเลย นะครับ เปิดได้โหมดเดียวคือโหมด Eco ครับ โหมดอื่นเปิดไม่ได้ ชาวบ้านด่าแน่นอน อ่า เปิดเหมือนโหมด Eco แล้วกัน อันนี้เปิด Eco แหละ อ่า ถ้า Eco โอเคครับ เสียงเบา เริ่ม เห็นไหม เริ่มเงียบละ ก็จะได้ยินแค่เสียงของพัดลมอย่างเดียว พัดลมเนี่ย ครับ ไอ้ตู้นี้นี่ก็เปิด ข้างบนนี่เป็น เป็นเหมือน pop-up ดันขึ้นได้นะครับ แต่ว่าลูกค้ายังไม่ได้ใส่ผ้านะครับ เพิ่งเอาผ้าไปซีลสิ ผมซีลให้เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวลูกค้าเอาไปให้พี่ชายาใส่นะครับ โอเค ก็ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ อ๋อ มี มีสายนี่ด้วย สายไฟชาร์จไฟบ้านด้านนอกอยู่ ที่ชาร์จไฟบ้านอยู่ด้านนอก ร้อนมาก ตัวนี้ครับที่ชาร์จไฟบ้าน ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟบ้านเป็นระบบ อ่า พีคอนนะครับ นี่เป็นเสียงแอร์ นะฮะ รถตู้นอนเป็น pop-up เป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเคครับผม ใครสนใจก็สอบถามระบบไฟได้ครับ สวัสดีครับ